เรื่องอย่าหาทำ ภัยใกล้ตัวที่ทุกคนมองข้าม ทุกคนกำลังวุ่นวายอยู่ที่โรงพยาบาล เพราะน้องอะตอมถูกส่งเข้าห้องฉุกเฉินอย่างเร่งด่วน หนึ่งชั่วโมงก่อนหน้านี้ ที่บ้านของน้องอะตอมมีคุณพ่อ คุณแม่ และน้องอะตอม ซึ่งเป็นครอบครัวที่อบอุ่น ทุกคนที่บ้านทำหน้าที่ของตนเองโดยที่ไม่เกี่ยงกัน และน้องอะตอมก็ได้นำถุงเท้าของทุกคนในบ้านไปแช่ไฮเตอร์ในห้องน้ำ โดยที่คุณแม่ก็ไม่ทราบ และน้องอะตอมก็ได้ออกไปช่วยคุณพ่อที่กำลังล้างรถอยู่ที่หน้าบ้าน และคุณแม่ก็กำลังจะไปล้างห้องน้ำ โดยได้นำน้ำยาไปฉีดเพื่อแช่ให้คราบหินปูนหลุดออก และคุณแม่ก็ได้เข้าไปทำกับข้าวในครัว เมื่อน้องอะตอมช่วยคุณพ่อล้างรถเสร็จ ก็ได้เดินเข้าห้องน้ำเพื่อไปซักถุงเท้า และเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อน้องอะตอมซักถุงเท้าและได้ทำไฮเตอร์ที่แช่ถุงเท้าหก ก็ทำให้น้องมีอาการระคายเคืองต่อตา จมูก ปาก และหายใจติดขัด เมื่อคุณพ่อคุณแม่เข้ามาเห็น ก็ได้นำส่งโรงพยาบาลทันที โชคดีที่น้องอะตอมปลอดภัยและรู้สึกตัว ก็ได้สอบถามคุณหมอเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า ทำไมรุนแรงถึงชีวิต และคุณหมอก็ได้อธิบายเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เนื่องจากน้ำยาซักผ้าขาวมักจะมีส่วนผสมของสารเคมีที่ชื่อโซเดียมไฮโปคลอไรด์ ขณะที่น้ำยาล้างห้องน้ำซึ่งแม้ว่าจะมีหลายสูตร แต่สูตรที่นิยมใช้กันเพราะสามารถกำจัดคราบหินปูนได้ดี มักจะมีกรดไฮโดรคลอริก สารทั้งสองตัวนี้เมื่อผสมกันก็จะเกิดก๊าซคลอรีนขึ้นตามสมการโซเดียมไฮโปคลอไรด์ทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริกจะเกิดก๊าซคลอรีนและเกลือโซเดียมคลอไรด์รวมทั้งน้ำ ก๊าซคลอรีนมีอันตรายต่อร่างกายมนุษย์ตั้งแต่ระดับ หนึ่ง ถ้าเกิดก๊าซคลอรีนมาสัมผัสโดนใบหน้า มันจะก่อให้เกิดอาการระคายเคืองต่อตา จมูก ปาก หลอดลม และผิวหนัง เพราะก๊าซคลอรีนจะทำลายเนื้อเยื่อต่างๆได้ สอง เมื่อหายใจเข้าไป มันจะเข้าไปสู่ปอด ทำให้หายใจติดขัด และทำให้เกิดของเหลวคั่งในปอด เป็นอันตรายได้ ยิ่งถ้าใครเป็นโรคหอบหืดอยู่ ก็จะยิ่งเป็นอันตรายหนักขึ้น สาม ถ้าหายใจเข้าไปมากๆ หรือมีความเข้มข้นสูง ก็จะถึงตายได้ เพราะก๊าซคลอรีนเป็นก๊าซพิษ ขนาดที่เคยใช้ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมาแล้ว ระดับความเป็นพิษเมื่อสูดดมคือ แอล ดี ห้าสิบ เท่ากับ ส สองร้อยเก้าสิบสาม พี พี เอ็ม ในหนูที่ให้ดม หนึ่ง ชั่วโมง นอกจากห้ามผสมน้ำยาล้างห้องน้ำกับน้ำยาซักผ้าขาวแล้ว ยังมีสารเคมีอีกหลายตัวที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ในครัวเรือน แล้วจะเกิดสารอันตรายได้ ถ้าบังเอิญมาผสมกัน ดังนั้นจึงไม่ควรเอาน้ำยาใดๆมาผสมกันเอง และถ้าเผลอทำหกหรือเทผิด ก็ให้ล้างออกด้วยน้ำเปล่าให้มากที่สุด ก่อนเทน้ำยาอื่นตามลงไป
สำหรับน้องๆคนไหนชอบในเรื่องของวิทยาศาสตร์ ชอบเรียนรู้เนื้อหาเคมีที่น่าตื่นตาตื่นใจ มีสิ่งใหม่ให้เรียนรู้ตลอด คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาหลักสูตรเคมี ยินดีมอบเกร็ดความรู้ผ่านวิดีโอน่ารักๆให้น้องได้ศึกษาเพิ่มเติมเลยจ้า